พาไปชิมในเรื่องของกาแฟแต่เป็นกาแฟโบราณนะคะที่จังหวัดยะลากันบ้างค่ะย้อนยุคกาแฟโบราณให้พังนะคะไข่ลวกขนมปังปิ้งเตาถ่านจิ้มสังขยาสูตรดั้งเดิมตำนานเมืองยะลาค่ะ ย้อนอดีตวันวานนะคะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบน้ำชากาแฟรสดั้งเดิมกาแฟโบราณไฮพังเมื่อสมัย 60-70 ปีที่แล้วที่คนรุ่นเก่าชาวยะลาคงเคยได้สัมผัสกับความอร่อยของกาแฟรสชาติดั้งเดิมมาแล้วส่วนคนรุ่นใหม่ที่เชื่อว่าบางคนอาจจะไม่เคยได้สัมผัสกันมาก่อนบรรยากาศภายในร้านยังเป็นความเป็นเอกลักษณ์โบราณไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งร้านโต๊ะเก้าอี้รวมไปถึงเมนูมีทั้งน้ำชากาแฟรสชาติดั้งเดิมไข่ลวกขนมปังปิ้งจิ้มสังขยาปาท่องโก๋ย่างเตาถ่านข้าวเหนียวปิ้งร้านนี้ปัจจุบันนะคะมีคุณกมลทิพย์นพคุณขจรซึ่งเป็นรุ่นลูกที่ได้สืบทอดต่อมาจากผู้เป็นพ่อเล่าว่าร้านนี้มีอายุเกือบ 70 ปีแล้วตนเองมารับช่วงต่อเมื่อปี 2541 ถึง 2543 เนื่องจากคุณแม่เสียชีวิตตนเองมาอยู่เป็นเพื่อนคุณพ่อหลังจากนั้นคุณพ่อเสียชีวิตก็เลยเริ่มทำต่อจากคุณพ่อจนถึงปัจจุบันและต้องขอบคุณลูกค้าทุกคนที่ให้การสนับสนุนมาโดยตลอด
จุดเด่นของร้านนี้นะครับก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นก็คือจะยังคงสภาพไว้แบบดั้งเดิมเมื่อครั้ง 6 7 ถึง 70 ปีที่แล้ว จัดไว้ยังไงก็คงไว้แบบนั้นนะครับเหมือนครั้งที่คุณพ่อของเจ้าของร้านยังมีชีวิตอยู่ ส่วนสูตรสังขยาก็ยังเป็นสูตรดั้งเดิมที่คุณพ่อเนี่ยทำมาตลอด ปัจจุบันกาแฟโบราณยังคงได้รับความนิยมจากลูกค้า แต่ไม่มากเหมือนเมื่อก่อนด้วยความนิยมอาหารการกินของคนที่เปลี่ยนไปในปัจจุบัน ลูกค้าทางร้านในส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าดั้งเดิมนะครับ ร้านเองก็อยากให้คนรุ่นใหม่เข้ามาลิ้มลองรสชาติกันบ้างเพื่อสืบทอด และก็ยังคงอนุรักษ์ความเป็นวัฒนธรรมโบราณเอาไว้ ให้คงอยู่คู่เมืองยะลา ปัจจุบันราคาอาหารปรับขึ้นบ้างนะครับ พอที่จะให้ร้านอยู่ได้ ผู้บริโภคอยู่ได้ เพื่อไม่กระทบทั้งทางร้านและก็ผู้บริโภคมากนักนะครับ อย่างน้ำชากาแฟตอนนี้อยู่ที่แก้วละ 18 บาท ไข่ลวกใน 20 บาทนะครับ ขนมปังจานละ 12 บาท ชิ้นละ 6 บาท ถ้าใครสนใจมาชิมกาแฟน้ำชาเชิญไปได้นะครับ ไปชิมกันได้ที่ร้านไฮพัง อยู่ที่ถนนสายกลางเลขที่ 6 ถนนชัยจรัสพิกัดติดอยู่กับร้านข้าวเหนียวแก้วครัวนิดนะครับ หรือว่าง่ายๆเลยอยู่ข้างโรงแรมศรียะลา
ค่ะ
ร้าน ขายผ้าจำปาอยู่ใกล้ๆพิกัดอยู่ในเมืองเลยนะครับ
อยู่ใกล้ๆกัน